เคยกินอร่อยกว่านี้ มีคนทำให้กินอร่อยกว่านี้นะครับ
น้อยคนนะครับที่จะรู้ว่ามีเมนูนี้ขายอยู่ในเซเว่นด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นเมนูอะไรนะฮะนี่ครับ เมนูนี้เลยนะฮะ นี่ บอกเลยนะครับว่าผมลองมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ
ผมเป็นคนชอบกินน้ำพริกปลาทูมากนะครับ น้ำพริกปลาทูไม่ใช่น้ำพริกกะปิปลาทูทอดนะไม่เหมือนกันนะ นี่คือเอาเนื้อปลาทูนะครับ ปกติจะซื้อจากตลาดนะครับ แต่ว่าบางทีอ่ะเขาจะตำแบบแฉะมาก แต่อันนี้ นี่ดูดิ นี่ ต้องแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาชิมนะ ชิมมาแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ติดใจซื้อมาอีก นี่ครับ อือหือเกินความคาดหมายอร่อยเลยนะครับ เคยกินอร่อยกว่านี้ มีคนทำให้กินอร่อยกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าแก้ขัดดีเลยครับ เนี่ย เผ็ด เผ็ดเลยนะครับ ถ้าถ้าใครทานเผ็ดนี่บอกเลยว่าใช่ เดี๋ยวจะทอดไข่เจียวร้อนๆมาทานครับ โอเคนะครับ